ฟุดฟิดฟอไฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราสองคนมาทานอาหารกันอยู่ที่ร้านบ้านวัชราชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะชวนคุณจ๊อบทานขนมสักถ้วยหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวแล้วนะครับ ผมอิ่มตื้อเลยครับ
อิ่มขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อิ่มจะผมจะแตกอยู่แล้วนะครับ
แหมจะทานเป็นเพื่อนสักหน่อยไม่ได้เหรอคนละถ้วย
ก็ดูได้ครับ
อ๋อนั่งดูได้
สำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเราอิ่มมากๆเลยนะครับ เราพูดสั้นๆ ง่ายๆนะครับว่า I'm very full. I'm very full ครับ
ถ้าเราอิ่มมากๆ จนกระทั่งไม่มีท้องเหลือสำหรับของหวานเนี่ยนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า I have no room for dessert. I have no room for dessert.
ดูจากประโยคเมื่อกี้นี้นะครับ I have no room. I have no room เนี่ยก็คือฉันไม่มีท้องเหลือนะครับ ส่วน for dessert for dessert ก็คือสำหรับของหวานหรือขนมหวานนะครับ แต่คุณครับจริงๆแล้วนะครับ ผมไม่ไหวนะครับมัน
รอ
อิ่มเกินไป
ไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนแล้วกันดิฉันจะทานของหวานแล้วคุณจ๊อบนั่งคุยไปก็ได้นะคะ
ก่อนนึกว่าจะให้นั่งหลับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่รู้ว่าสำหรับร้านนี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เป็นเพื่อน
ผมจะต้องแนะนำของหวานที่อร่อยกันแล้วกันให้กันแล้วกันครับ
ดีค่ะ
แต่เราลาคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ